สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงความรักของราศีกรกฎกันเลยนะคะ ของครึ่งเดือนหลังเดือนเมษายน 16 เมษายนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนะ เอาละจ้ะ ใบแรกนะคะได้ 7 ถ้วยนะ 7 ถ้วย แล้วก็ใบข้างๆก็ได้ Hermit นะคะ ตัวคุณเองอ่ะตอนเนี้ยคิดหนักเกี่ยวกับความรัก คิดอะไรบางอย่างอยู่ เพราะว่าคิดจนแบบเลอะเทอะฟุ้งซ่านกันไปข้างหนึ่งเลยนะ เหมือนกับวิตกกังวลหนักเลยอะว่าแบบเขาไม่รักเราหรือเปล่า เขามีใครไหมอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงแต่เขา หรือบางทียังไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก เราก็จะคิดมากไปนะคะ ว่ามันแบบ เอ้ย มันเป็นอะไร แต่ยิ่งถ้ามีปัญหาด้วยก็คือยิ่งคิดเยอะเลยนะคะ ทีนี้ว่าตัวเราเนี่ย ข้างๆด้วยเนี่ยมันได้9ดาบนี่9ดาบแล้วก็ได้8ถ้วยนะ9ดาบกับ8ถ้วยมาคู่กันเลย9ดาบเนี่ยเขาบอกว่า ระวังถูกหลอกนะคะ ส่วน8ถ้วยเนี่ยเดี๋ยวเอาทีละอันนะ8ถ้วยเนี่ยเขาบอกว่าตอนเนี้ยตัวเราอ่ะ ห่างกับคนรัก ไปไปมามานะคะ เพราะว่าเนี่ยมันมีผู้ชายกับผู้หญิงใบนี้นะคะ แบบเหมือนบอกลาจากลากันไปนะคะ แบบ หรือบางครั้งเนี่ยทนอยู่เพื่อหน้าตาบนสังคม อยู่เพราะลูก หรือว่าอยู่เพราะว่าแบบมันเหนื่อยมันหนักอะนะ อยู่เพราะว่ากลัวทางผู้ใหญ่รู้นะคะ หรือว่าอยู่แบบเพราะว่าแบบอยู่เพื่อหน้าตาทางสังคมไปก่อน แต่ว่าจริงๆแล้วครอบครัวเนี่ยแย่มากนะคะ ตอนนี้นะคะ คิดหนักเลยนะคะ ใบนี้ออกมา ทีนี้ว่าต่อไปเนี่ย คุณเนี่ยได้ justice ออกมาด้วยนะคะ justice ออกมาแล้วก็ได้5เหรียญนะ justice กับ5เหรียญเนี่ยเขาออกมาบอกหมายความว่ายังไง นะคะJustice เนี่ยเขาว่าคุณเนี่ยจะได้ความยุติธรรมนะ แล้วส่วน5เหรียญเนี่ยเขาว่า ในตอนเนี้ยรักเนี่ยไม่สมหวังเลยนะ รักไม่สมหวัง แต่คุณน่ะจะได้รับความยุติธรรม ในต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่อนาคตกันบ้าง ไพ่อนาคตเนี่ยบ่งบอกหมายความว่าอย่างไรนะคะ ตัวเราเนี่ย ได้ อนาคตใกล้ๆเนี่ยได้ Knight of Wands นะคะ ก็คือเราจะมีการตัดสินใจกับความรักครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้9เหรียญ 9เหรียญเขาบอกว่า9เหรียญกับ เก้าดาบเนี่ยเหมือนกันเลยถูกหลอกจนเข็ดนะคะเขาบอกว่าเราจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นก็คือว่าคล้ายๆว่าจะอยู่หรือจะไปอะไรอย่างเงี้ยละค่ะนะสำหรับคนโสดนะจ๊ะก็คือถ้าประเภทที่หลุดพ้นเคราะห์กรรมออกมาแล้วเนี่ยก็ได้ไพ่ Lover นะใบนี้ ได้ไพ่ Lover แล้วก็ได้ไพ่ King of Chalice นะคะเราจะเจอคนรักนะคะเจอแน่นอนนะคะหลุดออกมาก่อนเหมือนกับว่าเรา พอเราเป็นโสดปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอความรักที่เหมือนลักษณะว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือลักษณะว่าคนคนเนี้ยคือเขาดูสุขุม สุขุมนุ่มลึกนะมีความรู้สึกดีๆให้กันเพราะเป็นรูปถ้วยด้วยนะคะมีการตัดสินใจแน่นอนกับความรักครั้งเก่าทีนี้ถามว่าความรักเก่าเนี่ยมันจะกลับมาไหมนะคะจะกลับมาไหมก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วเนาะก็คือรักๆเลิกๆกันอยู่อย่างนี้นะคะบางคนเนี่ยรู้ว่าหลอกนะก้าวดาบเนี่ยรู้ว่าหลอกก็ยังเต็มใจให้เขาหลอกอยู่แบบนี้นะคะนี้เรามาขยายความไพ่ของไพ่คน ไม่โสดดีกว่านะว่าควรทำยังไงกับความรักครั้งนี้นะคะเดี๋ยวให้ไพ่เซ็กชวลเนี่ยช่วยออกมาบอกดีกว่าเนาะ โอเคจ้าแม่สับเสร็จแล้ว3ใบเลย ใบแรก Navy of Wands นะ คนไม่โสดนะคะ โอ้ Navy of Pentacle นะคะ มีแต่ไพ่เมเจอร์ แล้วก็8เหรียญ นะ ได้ไพ่ Navy of Wands กับ Navy of Pentacle แล้วก็8เหรียญเนี่ยเขาบอกว่า ตัวเราอะ ตอนเนี้ยบางครั้งเราอยู่อะเราอยู่เนี่ยเพราะว่า เขาดูแลครอบครัวเราด้วย นะคะเราถึงแบบเลิกไม่ได้นะแฟนดูแลครอบครัวเราที่ว่าแม่บอกตั้งแต่แรกนะอยู่เพื่อหน้าตาทางสังคมไพ่เนวี่เนี่ยเขาบอกว่าแฟนคุณเนี่ยเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนะคะ เป็นคนที่แบบไม่ฟังใครเอาแต่ใจตัวเองนะคะถ้าบางคู่ที่ว่าไม่ได้ดูแลเราเรื่องการเงินเนี่ยก็แบบประมาณว่า ไม่แคร์อะไรเราเลยอะจนตัวเราเองเนี่ย มันที่ว่าได้ไพ่เก้าดาบออกมาเนี่ยเขาบอกว่า มันไม่ได้ว่าเขาระวังถูกหลอกเรากำลังหลอกตัวเองอยู่มากกว่าว่าเขารักเราซึ่งเราเลิกไม่ได้อะ เขาเหมือนมีพลังอำนาจที่เหมือนกับแบบว่า เรารักอะเรารักเขามากอะไรอย่างเงี้ยไม่จะใช้คำไหนดีเหมือนแบบว่าเลิกเท่าไหร่ก็เลิกไม่ขาดเหมือนมันรักฝังใจไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยเลิกไม่ได้นะสำหรับ คนไม่โสดนะทีนี้มาให้ไพ่ ไพ่แองเจิลนะคะมาช่วย สรุปดีกว่าว่า คนไม่โสดควรทำยังไงนะคะ ก็ยังไม่ได้เอาออกมาจากกล่องถ้ายังไงใครเป็นยังไงช่วยแม่มาคอมเมนต์ข้างใต้คลิปด้วยนะคะแม่จะได้รู้ว่าแม่ไม่ได้พูดอยู่คนเดียวนะ ใบแรกนะคะคนไม่โสดนะคะ เขาบอกว่า Healing family issue you love life attraction อ่ะเมื่อกี้ก็บอกไปทีนึงแล้วเนาะที่บอกว่าเอ๊ะมันมีพลังงานที่ว่าทำให้เราแม่งเลิกไม่ขาดเป็น soulmate กันเนาะ โอ้เขาว่าเป็นเนื้อคู่กันนะ ที่ว่าเลิกไม่ได้อะแต่บางทีเนี่ยคำว่าเนื้อคู่อ่ะเรารักเขามากเกินไปป่ะคะ เขามีพลังงานที่จะดึงดูดเรามากกว่านะ เราอย่าคิดว่าแต่เราต้องเอาความเป็นจริงเป็นหลักนะคะว่าเราอยู่ไปแล้วถ้าเรามีความสุขเราอยู่ไปเลยมันอาจจะเป็นเนื้อคู่อยู่ด้วยลูกมีลูกแล้วมีอะไรแล้วอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดมันอยู่แล้วมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยบางคู่ก็โดนซ้อมอะไรกันเนาะก็ไม่ไหวนะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะถ้าเกิดว่าความทุกข์มันมากกว่าความสุขก็ไม่เอานะคะเขาบอกว่ายิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนในครอบครัวกันแล้วเนี่ยมีลูกหรือว่าอยู่เนื่องด้วยหน้าตาทางสังคมแล้วเนี่ยให้อภัยกันนะคะให้หันหน้าคุยกันให้ดีนะคะเพราะว่ามันปรับความเข้าใจกันได้นะคะสำหรับคน ไม่โสดนะทีนี้เรามาดูไพ่คนโสดกันบ้างเนาะ ไพ่คนโสดให้ไพ่เซ็กชวลช่วยบอกหน่อยนะคะว่าตอนนี้คนโสดเจอThe Love แล้วแล้วจะเจออะไรอีกใบแรกนะคะได้ Magician คนโสดมีคนเข้ามาให้เยอะแยะมากมายนะคะดินน้ำลมไฟสีธาตุเข้ามา Magician เลยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่8ดาบโอ้ ว้าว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 8ดาบหมายความว่าอย่างไงเดี๋ยวเอาให้จบได้ไพ่ Tower ด้วยพวก Tower Devil อะไรอย่างนี้นะคะ น่ากลัวไหมคนโสดเพราะจะบอกว่า8ดาบเนี่ย8ดาบตอนนี้ก็ระวังเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันมีต้อง8เกือบ10ดาบแล้วเนาะ8ดาบเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะ ถูกบังคับจำเป็นต้องคบคนนี้นะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่บังคับเราแต่โตเราแล้วหรือว่าอย่างที่บอกหน้าตาทางสังคมที่เราจะต้องบังคับ ต้องคบกับเขาทีนี้ได้ไพ่ Tower มาเนี่ยมันอาจจะเป็นไพ่ลักษณะว่า ชู้รักนะคะชู้รักถ้าเป็นการเริ่มต้นใหม่เหมือนกับคนคนนี้มาแบบ แล้วมันมี Lover อะไพ่ใบแรกอะ Lover อะ คล้ายๆเหมือนกับแบบเขากำลังจะมาบอกว่า คุณจะตกอยู่ในภวังค์ในความรักครั้งนี้มาก คล้ายๆอย่างนั้นใช้คำนี้ดีกว่านะ เหมือนคุณจะตกภวังค์อยู่ในความรักครั้งนี้มากนะคะ เราอยู่ในสภาวะจำยอมที่เหมือนกับแบบว่าลุ่มหลง เล่าร้อน ในตอนแรกนะ แต่ตอนหลังเราไม่รู้ว่า จะดีหรือว่า จะแย่นะคะแต่คนคนนี้เจอปุ๊บนี่แบบ spark สุดๆเลยเหมือนมีแม่เหล็กพลังงานดึงดูดที่มันโดนใจเราอะไรอย่างนี้เขาว่า ให้เราระวังด้วยไม่รู้ว่าจะมาทางดีหรือไม่ดีนะคะทีนี้ว่าเดี๋ยวเรามาถาม ให้ไพ่ angel ช่วยบอกคนไม่โสดดีคนโสดดีกว่าว่า หนูควรตัดสินใจยังไงดีคะแม่โอเคค่ะไพ่ angel ออกมา chemistry โอ้โหบอกแล้วว่ามีพลังงานดึงดูดนะจนเราแบบลุ่มหลงเล่าร้อน อยากเจอมั่งจังอย่างนี้ unrequited love นะคะ เขาบอกคนคนนี้ มีพลังงานดึงดูดแต่ว่าไม่ได้มีใจให้เรานะ มีสัมพันธ์ทางกายนะคะ you deserve love นะคะคือแบบ โดนสุดๆใครที่เป็นอย่างนี้ ช่วยมาคอมเมนต์แม่หน่อย มันจะไม่มีใจได้ไงในเมื่อมันพลังงานดึงดูดกันขนาดนี้ก็คือเขาหมายกำลังจะบอกว่า ให้เหมือนกับแบบว่าระวังโดนหลอกแค่นั้นเองเหมือนกับโดนหลอกฟันน่ะนะคะ แต่ก็คืออีกนัยยะหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเหมือนกร Facebook เนาะเขาบอกว่า คบแล้วได้ฟัน คบแล้วไม่ได้คบแล้วได้ฟันดีกว่าฟันแล้วทิ้งอะไรอย่างนี้นะคะที่เขาบอกว่า ฟันแล้วทิ้งดีกว่าทิ้งโดยไม่ได้ฟันใครเป็นอย่างนี้คะมาคอมเมนต์แม่ด้วยแม่ให้กำลังใจทุกคนนะโอเคค่ะแม่จัดให้ไพ่ยิปซีนะคะไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังคลิปต่อไปกันเลยนะจ๊ะมีอะไรก็คอมเมนต์กล่องด้านล่างเลยจ้าสวัสดีจ้า